สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บชมจันทร์กัน ดอกชมจันทร์ ชมจันทร์ กำลังเริ่มเยอะ นะคะ เมื่อคืนดอกเขาสวยๆ ตอนเช้าเขาจะหุบ นะ อันนี้คือดอกบานแล้ว หุบแล้วก็ร่วงโรย อันนี้เขาจะบานตอนเย็น เดี๋ยวเราเก็บเราตอนนี้ เนี่ย ตอนนี้พอดีเลย เริ่มจะมีเก็บได้แล้วนะคะ เนี่ยที่จริง ถ้ามีกระซุ้มให้เขาคงดู สวยดีนะให้เขาไปตามเลื้อยไปตามกระท่อมอย่างเงี้ยหลังกระท่อม เราทำกระซุ้มให้เขาอ่ะ เขาเลื้อยเก่งมากเลยเพื่อนๆแป๊บเดียวเต็มละ เถาเต็มละ เก็บก่อน เย็นนี้น่าจะไม่ได้ชมจันทร์แล้วเนี่ยเก็บไปก่อน นะคะ ขอเก็บก่อนนะ เอาไปชิมรสชาติไง เอาไปชิมรสชาติว่าอร่อยไหม ขอเก็บก่อน ชมจันทร์ เย็นนี้ไม่ได้ชมแล้ว ยอดเขาเลื้อยลงมา ขึ้นไป เยอะอยู่เยอะอยู่หาที่ใส่ก่อน โอ้โหดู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 นี่ หอยทาก เนี่ยตัวกิน ต้องมาจัดการหอยทากซะละเยอะแยะเลย ตรงไหนมีผักมีความชื้นไปอยู่ที่โน่น ที่นั่นหมด ตายแล้วกล้อง <laughs> ลืมดูอ้าว มีหลายอยู่มีหลายอยู่ นะคะ ดู ดูนี่เขาเป็นปัญหามากเลย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู เนี่ยขึ้นไปแล้วเนี่ย ขึ้นไปแล้วเนี่ยดูดูดูกำลังจะทำงาน มองเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยกำลังจะทำงาน นี่ หอยบ้า โอ้ย เยอะแยะเลยเนี่ยเขาจะขึ้น ขึ้นมากินผักเรา เขาแอบซ่อนในกระถาง เพิ่งจะเจอเนี่ย แอบซ่อนในกระถาง ปล่อยให้ปลากินเลย ไม่มีเยอะหรอก มีกระซุ้มให้น่าจะโดนงามงาม ตอนเย็นๆเนาะ นั่งชมชมจันทร์บาน ก็มีทำที่นั่งไว้ในกระซุ้ม โอ้ น่าจะดีอยู่ นะ เลื้อยมาถึงโน้นแล้ว ว่าจะไม่เอาข้าวโพดออก จะให้เขาเลื้อยไปทางโน้น นี่ก็พริก พริกต้นนี้เพิ่งย้ายมา เขาเลยไม่ดกเหมือนอยู่ข้างบ้าน นี่เอ่อบรอกโคลี่ เพิ่งจะลง นี่ก็สลัดค่ะเพื่อนๆ มีหนอนหรือเปล่าเนี่ย มะนาว อันนี้มะขามฝักยักษ์ ดูสิจะยักษ์ได้แค่ไหน ยอดน้ำเต้า น้ำเต้านี่ก็ไปเรื่อยเลยนุ่น โอ้โห ขึ้นไป เอายอดค่ะ เอายอดดีกว่า ลูกกินจนเบื่อแล้ว สุดยอดมาก เพราะว่ายอดเขาอร่อยกว่า นี่ค่ะ อย่างละนิดละหน่อย ไปทำกับข้าว นี่ ลูกเขากำลังจะโดนแมลงวันทองลุม โอ้โหเนี่ย สงสัยเนี่ย โดนแมลงวันทองจิ้ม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 เลย โอ้โห ลูกนี้ไม่โตหรอก เนี่ย เป็นแบบนี้ ถ้ามีไอ้นั่นน่ะ ดูรอย รอยที่เขาเอาตูดจิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปแล้ว เอาตูดจิ้มเข้าไปไข่ไว้ข้างในให้ลูกกินไอ้น้ำเต้าโตออกมา นะ จะเป็นแบบนี้ ถ้ามีแมลงวันทอง เนี่ยเริ่มมีแล้วค่ะเพื่อนๆ เยอะแล้วเนี่ย นี่ไง โอ้ ศัตรูเรา มาเยอะแยะ เจี๊ยบมั่ง เจี๊ยบกินไม่ทันก็แก่ มะเขือกำลังมีลูก อันนี้มีหนามด้วย มะเขือคืน กำลังมีลูก จะจับเสียบยอดเหมือนแม่บีหมดเลย ทำเป็นไหมเนาะ <laughs> ทำเป็นหรือเปล่า มะนาว วันนี้ไปแล้ว สายแล้วค่ะ บ๊ายบาย